การทำนาเปียกสลับกับแห้งเนี่ยแหมเพิ่งทราบว่าคือการแกล้งข้าวนะ
ครับ อ๋อครับ
ฮะ ทางด้านของกรมชลประทานครับสนองนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขยายผลโครงการสาธิตการทำนาแบบเปียกสลับกับแห้งหรือเรียกว่าการแกล้งข้าวรณรงค์เกษตรกรในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาทำนาแบบใช้น้ำน้อยเพื่อลดต้นทุนและขณะเดียวกันครับเป็นการเพิ่มผลผลิตได้อย่างดี ที่สำนักงานชลประทานที่ 12 จังหวัดชัยนาท นายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทาน เป็นประธานการประชุมและติดตามการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งประจำปี 2564 ถึง 2565 และการส่งเสริมแนวทางการทำนาแบบเปียกสลับแห้งในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 12 อธิบดีกรมชลประทานครับบอกว่ากรมชลประทานเนี่ยเริ่มโครงการสาธิตการทำนาแบบเปียกสลับแห้งในปี
ครับ
2558 ภายใต้โครงการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน
ครับ
ก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีพื้นที่นำร่องก่อน 4 แห่งครับได้แก่โครงการชลประทานเชียงใหม่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่มีโครงการชลประทานอุบลราชธานีและโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโดมน้อยจังหวัดอุบลราชธานี รณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัดครับด้วยการทำนาแบบเปียกสลับแห้งหรือเรียกว่าการแกล้งข้าวนี่แหละ
ครับ
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการทำนาแบบใช้น้ำน้อยครับ ก็เป็นวิธีการบริหารจัดการน้ำในการทำนาครับโดยไม่ส่งผลกระทบต่อผลผลิตข้าวด้วยซึ่งสามารถลดปริมาณการใช้น้ำได้มากถึงร้อยละ 28 ของปริมาณน้ำที่ใช้ในการทำนาแบบทั่วไป
ครับ
ซึ่งปกติเนี่ยจะใช้น้ำประมาณ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ครับแต่ถ้าทำนาแบบนี้แบบแกล้งข้าวเนี่ยนะฮะก็จะใช้น้ำนะครับเพียง 860 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่เท่านั้นครับ
อืมครับ
แล้วก็นอกจากจะลดปริมาณการใช้น้ำลงได้อย่างดีแล้วยังช่วยลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยการใช้สารเคมีได้อย่างดีด้วยนะครับรวมทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงก็ใช้ปริมาณน้อยลงเรียกว่าเป็นการลดต้นทุนการผลิตของข้าวได้อย่างดีครับจากไร่ละประมาณเนี่ย 5,600 บาท
ครับ
จะอยู่ที่ประมาณ 3,400 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยยังทำให้คุณภาพของข้าวดีขึ้นด้วยครับเป็นการเพิ่มปริมาณผลผลิตได้สูงกว่าไร่ละ 1,200 กิโลกรัม